I give in to the lesser fight. My body aches to be satisfied. My weakness comes and goes. My weakness comes and goes. I'm reaching out for the easy high. Please fortify this strength of mine.
ตอนนี้ผมกำลังขุดดินอยู่ดีอยู่ดีบอลลูกตาก็ได้มาเฉยเลยเฮ้ยท่านผู้ชม เฮ้ย ไอเชี่ยมาวะ งงแล้วอยู่ดีมันก็ถูกอัญเชิญเอง part ที่3แม่งไอเหี้ยเสือกหนีกูไปตอนเช้า part นี้ขอแค่แค้นหน่อยละกันมึงมามึงมา ว้าอะไรหรอมึงมีแค่เนี้ยกูถามมึงจริงๆ เฮ้ยท่านผู้ชมเจอบ้าน โอ้โหคอนหมอจ่อโอ้ยเชื่อบ้านกูบ้านพังไอ้เหี้ยดูซิว่าในกล่องนี้มันจะมีอะไรนะครับ โอ้โหรองเท้ามีแล้วอ่ะเฮ้ยมันดีมากเลยท่านผู้ชมเจอถ้ำแมงมุมอ่ะมันเป็นอะไรที่ดีมากเลยเว้ยโอ้โหถ้ำแมงมุมใหญ่มากผมเจอ2ถ้ำเลยวะ โอ้ไอ้เหี้ยตกจากที่สูงแต่ไม่ตายกระดูกหักไอ้สัตว์บอกแล้ว achievement what the fuck ท่านผู้ชมผมเจอถ้ำทองที่มันเป็นถ้ำร้างเห็นปะมีทองเต็มเลยเห็นปะ โอ้โหไอเราก็นึกว่าจะได้เยอะห่า เฮ้ยเจอดาบเฮ้ย เฮ้ยไอ้เหี้ยเจอดาบเทพเฮ้ย what the fuck อ้าว NPC โอเค โอ้โหไอ้เหี้ยมึงดูกับดักแล้วมึงดูของล่อตาล่อใจ กับดักมีนี่ นี่ นี่แล้วก็นี่โอ้โหไอ้เหี้ย กูมีพรมวิเศษโทษที ขุดเกาะแล้วกันหนึ่งอันโอเคปลอดภัยหายห่วง เอ้ย ไอสัตว์เกิดอะไรขึ้นกับกูครับเฮ้ยไอ้เหี้ยแผนซ้อนแผน เฮ้ยคืออะไรอ่ะเสื้ออะไรเนี่ย เข้ากับห่วงยางผมดีวะโอเคใส่ไปแล้วกัน เฮ้ยเจอกล่องแล้ววะ ว้าวในที่สุดผมเจอนี้สักทีครับท่านผู้ชม ที่กระโดดสองเด้งนี่เดี๋ยวผมจะกระโดดสองเด้งแบบนี้ โหโชคดีมาก ทีนี้ผมทำอะไรก็สบายขึ้นกว่าเดิมเยอะ อ้าวเจอบ้านนี้ โอ้โหท่านผู้ชมผมเจอ biome เห็ดเว้ยสวยเลยผมมาเจอ biome หลาย biome มากโอเคในนี้มีอะไรเอ่ยโอ้ที่ warp ที่ warp มีแล้วอะ เฮ้ยผมเจอหีบสองหีบว่ะใน biome เห็ดครับผม โอ้ยที่ warp อีกแล้ว ผมเจอกล่องเยอะมากเลยการลงเหมืองครั้งเนี้ยโอ้ยเจอบ้านเห็ด โอ้ยที่กระโดดอีกแล้ว โอ้ยอันนี้ดีกว่า อ้าว สวัสดีวัยรุ่นคิโมจิกันทุกคนด้วยนะครับผมทันนี่ TOPONY นะครับวันนี้ผมจะมาเล่นเกม Terraria นะครับเป็น part ที่4นะครับแล้วผมก็ได้เล่นไปก่อนหน้าแล้วนะครับผมได้ทำการใช้ระเบิดนะครับทิ้งดิ่งไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆจนถึงนี่เลยครับผมแล้วผมก็ได้ไปสำรวจอะไรอีกมากมายครับจนมาเจอ biome ต่างๆเยอะแยะมากมายครับ biome เห็ดครับซึ่งตรงที่เป็นกากบาทครับซึ่งผมเพิ่งตายเมื่อกี้เลยครับผมนี่นะของที่ผมไปขุดมาก็ได้ประมาณนี้นะครับนี่มีในนี้อีกนี่เยอะมากเลยท่านผู้ชมเดี๋ยวผมขอแยกของก่อนนะ โอเคครับผมตอนนี้ผมมาได้ทำการเคลียร์ของเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับของที่ผมก็ได้หัวใจมาประมาณนี้แล้วก็โอเคแล้วก็มีได้ดาบนี่นะครับนี่มันเป็นดาบที่อยู่ดีผมเจอที่มันปักอยู่กับหินนะผมเจอเฉยเลยอันนี้คือถุงบอสลูกตานะผมไม่ได้นั้นไว้อยู่ดีมันก็มาหาเองปุ๊บเปิดมาเลยโอเคนี่ได้โล่ครับผมซึ่งโล่มันเป็นอะไรที่ดีมากๆครับผมโอเคใส่ไปก่อนเลยครับผมใส่แทนรองเท้าวิ่งน้ำก่อนดีกว่าครับผม โอเคครับผมจากที่ EP 3นะครับมันมีตอนนี้ผมไปสู้กับบอสหนอนเสร็จแล้วก็มันจะมี meteor มาตกครับ meteor คือมันเป็นอุกกาบาตนะครับผมซึ่งมันตกอยู่ที่ตรงที่ผมสู้กับบอสเลยเว้ยเห็นปะเนี่ยดูดิ โอเคเดี๋ยวเราจะทำการไปที่นั่นกันแล้วก็ขุด meteor ให้หมดเลยครับผมไป ผมลืมบอกไปที่ผมไปขุดเหมืองมาผมได้นี้นะครับที่กระโดด2เด้งนะครับตอนแรกที่ตอนนี้ผมยังไม่ได้ใส่ขวดนี้ใช่ไหมมันยังกระโดดได้แค่นี้นะ นี่ผมกด spacebar รัวๆแล้วนะพอมีนี้ปุ๊บ ปึ้มมันจะมีไอพ่นขึ้นมาเด้งจ้ำอีกครั้งหนึ่งครับผมเฮ้ย อะไรอะ ไอ้เหี้ย NPC เฮ้ยมานอนอะไรตรงนี้อะเพื่อนเฮ้ยมานอนอะไรตรงนี้อะขายอะไรบ้างวะเนี่ยเฮ้ยดื่มเบียร์ก่อนเลยโอเคครับตอนนี้ก็ถึง biome chorus เป็นที่เรียบร้อยนะครับนี่ครับตรง EP ที่3ที่ผมสู้กับบอสตรงนี้ครับผมแล้วก็มี meteor มาตกตรงนี้เลยครับผมซึ่งเป็นอะไรที่แบบบังเอิญมากๆดูสิไอ้เชี่ยมาตกเหี้ยอะไรตรงนี้เนี่ยโอเคครับผมปักท็อตเพื่อความแสงสว่างก่อนครับผม ขุดกันเลย
Okay.
I give in to The lesser fight. My body aches to be satisfied. My weakness comes and goes.
โอเคครับผมตอนนี้ผมก็ได้ขุดมาเยอะพอสมควรแล้วนะครับตอนนี้มันเหลือแค่นิดเดียวนะครับผมโอเคทำการ craft เป็นบาร์กันเลยครับผมเอาไปเผาปุ๊บได้ทั้งหมด79บาร์นะเอ้ย79อันนะครับผมโอเคเราจะทำการ craft ชุดมันเลยครับผมทั้งเซตครับผม เซตนี้มันดีอย่างหนึ่งนะครับคือเซตนี้มันสามารถเอามารวมกับ ปืนนี้ได้ครับมันจะทำให้เซตนี้ดีขึ้นอย่างมากเลยครับท่านผู้ชมเซตนี้มันจะทำให้ปืนเลเซอร์เนี้ย ยิงได้โดยไม่จำกัดเลยท่านผู้ชมสมมติปืนเลเซอร์นี่ใช่ไหมมันยิงโดยใช้ mana เห็นปะ mana ผมก็จะลดลงเรื่อยๆใช่ไหมแต่ถ้าผมใส่เซตเนี้ย ปุ๊บ ดูดิ mana ไม่มีวันลด โอเคครับผมเดี๋ยวเราจะมาลองเซตใหม่กับบอสลูกตากันเลยนะครับผมว่าเราจะรอดกันหรือเปล่านะครับซึ่งบอสลูกตามันเคยหนีผมไว้ก่อนเนี่ยมันเคยหนีผมไปเว้ยผมไม่ชอบมัน EP 3มาตอนสุดท้ายอ่ะผมอุตส่าห์หาเลนอะอย่างยากลำบากอะไอ้เชี่ยแม่งเสือกหนีไปอะโหมันเช้าพอดีมันเลยหนีไปอะแม่งหัวร้อนเลยครับผมจึงทำการได้ไป ฟาร์มหลังไมค์มานะครับซึ่งได้3ตัวเลยครับผมเดี๋ยวผมจะจัดการมันทั้ง3ตัวเลยครับผมโอเคตอนนี้ก็ทำลานประลองก่อนครับผมไอ้โล่เนี้ยมันสามารถ dash ได้นะครับผม dash คืออะไรใช่ไหมเดี๋ยวผมให้ดูกด ปุ๊บปุ๊บกดพวกสมมติถ้าเราไปทางซ้ายใช่ไหมก็กด A 2ครั้งไปทางขวาก็กด B D 2ครั้งประมาณนั้น กด2ครั้งปุ๊บมันก็จะ dash สมมติถ้าโดนศัตรูด้วยก็จะสร้าง damage ด้วยนะครับผม โอเคเดี๋ยวผมให้ดูลูกตานะเดี๋ยวผมจะ dash ใส่มันเดี๋ยวผมจะ dash ใส่มัน นี่เห็นไหม dash ใส่มัน แบบพุ่งใส่มันอะ ปุ้ยเจ็บไปดิ โอเคครับเรียกบอสเลย ไม่ต้องรอครับผมเรียกแม่งเลยครับมาปืนเลเซอร์ดูซิเซตนี้จะไหวหรือเปล่า โหแรงมากท่านผู้ชม สู้ไหวอยู่นะว่าไหวอยู่แล้วแหละไอ้เหี้ยเซตนี้มันโกงต้นเกมมาเซตนี้โกงมากเลยเซต Meteor นะ
I give in to the lesser fight. My body aches to be satisfied. My weakness comes and goes.
เฮ้ยมันไม่ยอมตายอ่ะ โอเคเรียบร้อยครับ ไปต่ออีกตัวเลย
I'm reaching out for the easy high. Please fortify this strength of mine. My weakness comes and goes. My weakness comes.
ตายมึงต้องตายแล้วแหละบอสมึงต้องตายแล้วแหละบอส พุ่งใส่พุ่งชน ท่านผู้ชมโคตรมันผมเตะหน้ามันแหกอะเมื่อกี้อีกตัวนึงจะเป็นไรไปล่ะอีกตัวนึงจะเป็นไรไปผมถามจริงๆเฮ้ย ABC กู โอเคครับผมก็มีประมาณนี้นะครับบอสลูกตา3ตัวก็ชิวๆนะครับสำหรับเซต Meteor นะครับผมซึ่งมันเป็นอะไรที่โกงมากๆเลยและปืนในเชียเลเซอร์เนี่ยข้อดีคือแรงมากๆแล้วก็ยิงรัวครับผมข้อเสียคือแม่งเสียงดังอย่างเดียวไอ้เชี่ยแม่งดังอยู่นั่นแหละไอ้สัตว์โอเคครับผมเดี๋ยวเรามาเปิดถุงกันเลยดีกว่าได้เราจะได้อะไรกันบ้างโอเคไปถุงแรก ปึ๊บ โอ้ก็ได้โล่ธรรมดานะแล้วก็ได้ตังมาจำนวนมากเลยครับท่านผู้ชมแล้วก็ได้แร่นี้มันจำนวนมากเลยครับตอนนี้มานาผมก็ได้เต็มเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมดูดิมันเพิ่มมาได้แล้วนี่ก็เป็นหุ่นนะครับผมพอเวลาผมมีชุดอะไรผมก็จะเอามาแปะครับเพื่อความสวยงามนะครับผมเดี๋ยวต่อไปเราจะไปสู้กับบอส skeleton กันเลยนะครับเพื่อให้มันรวดเร็วทันใจนะครับผมเดี๋ยวเราจะไปสู้กับบอส skeleton นะครับใน นี่ปราสาทนะครับผมต่อเนื่องเลยครับสู้บอสต่อเนื่องเลยเราไม่กลัวเราอยู่แล้วโอเคเดี๋ยวเราจะมา craft รองเท้านี้กันเลยครับผมมันสามารถเหาะได้นะครับผมรองเท้านี้จะวิ่งเร็วด้วยแล้วก็บวกเหาะได้ด้วย ซึ่งรองเท้าที่เราจะ craft ด้วยก็คือที่มาจาก NPC Goblin นะครับผมซื้อมาเลย7ทองโอเคแล้วก็ต้องซื้อโต๊ะนี้ด้วยนะครับผมนี่ ตัวนี้มันสามารถเอาของมารวมก็ได้พวก item มาเอามารวมกันได้พวกรองเท้าเงี้ยเนี่ยได้ปุ๊บ สองความสามารถอยู่ในอันเดียวกันโคตรโหดความสามารถของรองเท้านี้ก็คือเป็นแบบนี้นะครับผมปุ๊บเห็นไหมเป็นไอพ่นแบบนี้ดีมากๆเลยต้นเกมอะท่านผู้ชมโอเคครับผมเดี๋ยวไปเจอกันที่ dungeon ปราสาทเลยครับผม โอเคครับผมตอนนี้ผมก็ได้ถึง dungeon ปราสาทเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมโอเคแล้วตอนนี้ก็รอตอนกลางคืนนะครับผมเดี๋ยวผมจะทำให้ดูนะครับถ้าเรายังไม่ฆ่าบอส skeleton จะเกิดอะไรขึ้นถ้าเราลง dungeon ไปนะครับผมเดี๋ยวผมจะทำให้ดูนะครับผม อย่างแรกเลยคือที่เราต้องทำเตรียมที่ warp ให้ดีๆไป เอ้าไอ โอเคครับผมทำใหม่นะครับผมเมื่อกี้มือลั่นครับไอ้เหี้ยเสียเวลามากเลยโอเคเดี๋ยวผมจะลงไปให้ดูนะครับถ้ายังไม่ได้ฆ่าบอส skeleton จะเป็นยังไงครับผม โอเคเดี๋ยวผมจะลงไปให้ดู เฮ้ยทำไมบอสยังไม่โผล่อ่ะ อ้าวงงนะเฮ้ยได้กุญแจฟรีว่ะเก็บไว้ก่อนเก็บไว้ก่อน ท่านผู้ชมทำไมบอสยังไม่โผล่อ่ะ เอาพอลงมาลึกมากแล้วนะ เอ้าทำไมบอสไม่โผล่เอ่ย เอาทำ โอ้โห เอ้าไอ้เหี้ยทุกทีมันจะมาข้างล่างทำไมครั้งนี้มันมาข้างบนครับเดี๋ยวนี้มันดักผู้เล่นนะไอ้เหี้ยเกมนี่แหละครับถ้าเรายังไม่ได้ฆ่าบอส skeleton ครับเราจะไม่สามารถลงมาได้ครับไม่ว่าเราจะมีชุดเทพขนาดไหนเราก็จะไม่สามารถลงมาได้โอเคครับผมตอนนี้กลางคืนไปที่เรียบร้อยนะครับผม เอาไงไปเลยครับผมรออะไรอ่ะ โอ้โหเหี้ยโดนทีละหนึ่งทีละสองเกินไปเปล่า โอเคเราต้องยิงมือมันก่อนนะ โอ้ยเชี่ยสู้ลำบากอยู่นะ โอเคโอเคโอเคค่อยเป็นค่อยไป โอ้ยเชี่ยแบบนี้สู้ยากมากท่านผู้ชม ไอ้เชี่ยผมแพ้แน่เลยว่ะ เฮ้ยทำไปเล่นไปเหี้ยเสี่ยวนะ เฮ้ยไม่เอาไม่เอาไม่เอา ไม่เอาไม่เอาไม่เอานะไม่เอา เฮ้ยต้องรีบหนีถ้ามันหมุนแบบนี้เราต้องรีบหนีนะถ้าเราโดนปั่นปุ๊บเราจะโดนปั่นแห้งเลย โอเคเราต้องยิงมือมันก่อน โอ้ยเชี่ยกูจะตาย โอ้ยสัตว์แรงมาก โอ้ยเชี่ยกูจะรอดไหมเนี่ย โอ้ยถึงระยะห่างถึงระยะห่างถึงระยะห่าง ไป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 หนีหนีมือมือมือต้องยิงมือยิงมือ โอเคโอเคเดี๋ยวนะกูทำทางไว้ไอ้เหี้ยไม่งั้นสู้ลำบากมากโอเคโอเคเริ่มหลบได้เริ่มหลบได้ โอเคโอเคค่อยๆสู้ไป ต้องจมมาสู้ยากมากเลยว่ะเหี้ย โอ้ท่านผู้ชมเป็นอะไรที่สู้ยากมากๆผมสู้ไม่ไหวผมสู้แทบไม่ไหวผมสู้แทบไม่ไหว ไปไปหนีหนีอยู่ไม่ได้เหี้ยท่าเนี้ย ยิงมือดิยิงมือดิ เออ โอ้ท่านผู้ชมผมจะแตก เชี่ยกูยังไม่ไหวหรอวะ เฮียผมยิงไม่ค่อยโดนเลยท่านผู้ชม หนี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  สู้ไม่ไหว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  แล้วผมจะตายผมจะตาย โอ้โหเฮียกูจะตายกูจะตายเฮ้ยทีเดียวผมตายทีเดียวผมตาย เออเสียวว่ะเฮีย กูไม่อยากตายเฮ้ย กูไม่อยากตายกูไม่อยากตาย20 วิ20 วิ 20 วิ20 วิ เฮ้ยมีมันแตกไปอันนึงแล้วมือมันแตกไปอันนึงแล้วเว้ยท่านผู้ชม เอ้ยมันจะตายมันจะตายมันจะตายเอาหนี โอเคครับผมตอนนี้ก็ได้ใกล้มืดเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมแล้วผมก็ได้สร้างเพิ่มไปต่ออีกเยอะมากๆเลยนะครับผมดูดิดูตีผมสร้างใหญ่มากผมจะไม่ประมาทมันแล้วเว้ยท่านผู้ชมผมจะแบบเอาชัวร์เข้าใจว่าเอาชัวร์ผมจึงใช้พื้นที่ให้ได้ประโยชน์มากที่สุดครับผมเท่าที่จะทำได้เพราะว่าผมไม่ได้มี step อะไรมาก โอเคครับท่านผู้ชมผมได้มาถึงที่นี่อีกครั้งนึงซึ่งผมไม่รู้ผมจะตายหรือเปล่านะครับผมเลือดมาเลือดน้อยมากๆครับผมเอาแล้ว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 โอเคสูงกระแสเฮ้ยมันต้องตายแล้วจังหวะนี้ผมว่ามันตายเลือดมันเหลืออะไร800 800 700แล้ว600 500เอ้ยท่านผู้ชมมันจะตายแทนมันจะตายแทนไอ้เหี้ย เฮ้ยไม่ได้นะไม่ได้นะเฮ้ยกูเพิ่งมาเองกูเพิ่งมาเอง ไอ้สัตว์ตายคู่ยัดแม่เฮ้ยกูเพิ่งฆ่ามึงได้แต่กูก็ต้องตาย <laughs> กูท้อว่ะแม่งโอ้โหกว่ากูจะฆ่าได้น้ำตากูจะไหลเปิดดูซิมีอะไร ดูกระโหลกโอ้โอ้ โอ้เก่งจังเลยเก่งจังเลยเก่งจังเลยโอ้กระโหลกเก่งจังเลย มันช่วยอะไรวะถุงมือน่ะ เฮ้ยอ๋อเวลาผมยิงปืนงี้มันก็จะมีกระดูกไปด้วยนะครับผม อ๋อก็ดีก็ใส่ไปก่อนแล้วกันโอเคกลับบ้านก่อน พอแล้วครับ EP นี้ผมเหนื่อยมากเลย โอเคครับสำหรับ EP นี้ก็พอไว้เท่านี้ก่อนนะครับซึ่งตอนนี้ผมเหนื่อยมากเลยกว่าผมจะฆ่าบอสมาได้โอเคครับผมก็ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ให้ผมนะครับผมถ้าชอบมากๆก็กด sub นะครับถ้าใครอยากให้มี EP ต่อเร็วๆก็คอมเมนต์บอกผมด้วยนะครับผมก็ถ้าใครมีเรื่องอะไรว่าไอเทมอะไรแนะนำผมก็บอกผมได้นะครับลาไปก่อนครับผมสวัสดีครับ วัยรุ่น คิโมจิ ไปบ๊ายบาย
Please fortify this strength of mine. My weakness comes and goes. My weakness comes and goes.